สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนนะครับจังหวะจังหวะหนึ่งที่เราได้พบเจอนะครับแน่ๆในการไปเล่นรำวงชาวบ้านนะครับนั่นก็คือจังหวะม้าย่องเคยได้ยินไหมครับจังหวะม้าย่องนะครับผมมันจะนะครับผม ตีได้หลากหลายรูปแบบวันนี้ผมจะมาสอนแบบง่ายๆแบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆก็คือนะครับผมเราจะเหยียบ เบส drum นะครับเป็นตัว drum ไปเรื่อยๆสองห้องนะหลักๆมันจะมีอยู่สองห้องเหยียบเบส drum เนี่ยเจ็ดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับเจ็ดครั้งนะแล้วก็ตี hi-hat นะครับผมเป็นหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งเนี่ย ทั้งหมดเจ็ดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับผมพร้อมกันกับเบส drum นั่นแหละนะครับผมอ่าแล้วก็ครั้งที่แปดครั้งสุดท้ายเนี่ยให้ลงฉาบกับ snare ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าจังหวะที่แปด ลงแฉแบบนี้นะครับผมหรือเราจะตี snare แทน hi-hat ก็ได้นะ ก็ได้เหมือนกันอ่าแล้วลองดูทั้ง hi-hat แบบตี hi-hat แล้วก็แบบตี snare ลองดูแล้วกันนะครับสามไป เฮ้แตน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  แตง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  อ่าประมาณนี้นะครับผมลองไปฝึกดูแล้วกันสำหรับใครที่แบบ อาจจะไปเล่นแบบรำวงชาวบ้านนะครับผมจังหวะนี้ได้เล่นแน่ๆได้เจอแน่ๆนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ